อย่างคำกรของหลวงปู่ผางอยากฟังไหม แต่เป็นภาษาอีสานนะ ใครแกะได้ก็แกะเอา ท่านบอกว่าวันหนึ่งท่านไปเที่ยวธุดงค์ อยู่อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ท่านก็นั่งฉันข้าวอยู่ พอนั่งฉันข้าวอยู่งูเขียวตัวหนึ่งตัวเล็กๆ แต่ตัวยาวขนาดแค่แขน ก็ไต่ขึ้นไปตามลำไม้ไม้ลวก อยู่บนภูเขา ไต่ไปเสร็จแล้วก็ไต่ขึ้นไต่ลง ท่านบอกว่าท่านก็ได้หันมาถามญาติโยมผู้หญิงที่ไปใส่บาตร ท่านบอกว่าไม่ออกพอออก งูตัวนี้มันมาเทศให้ฟังนี่ หูพวกเจ้าได้ยินบ่เพิ่นว่า โยมก็ได้บอกว่าหลวงปู่หูขน้อยนี่มันบ่แม่นหูแก้วตาทิพย์เพิ่นว่ามันบ่ได้ยิน สั่นเพิ่นได้ว่าเดี๋ยวสิเทศให้ฟังเพิ่นว่า มันมาเทศธรรมะให้อย่าปู่ฟังอยู่นี่เพิ่นว่า <coughs> มาเด้อไผอยากหนีโลกกว้างทุกข์ใหญ่ในกองไฟ อย่าไปตามตัณหาโมกามมาคุณหา มาทำวิปัสสนาเห็นหูหาทางสิพ้นโศก หีบเร็วๆญาติพี่น้องมันสิสาคำทาง ให้เจ้าว่างขันหาอุปมาให้เจ้านาย เข้าของหลายมากหล่นตนหมอยละเมงไป บ่เห็นเราไปได้ตายไปก็เสียเปล่า ฝูงโมเจ้าคิดเบิ่งให้มันคัก ให้ไปจักในใจให้ห้ำห้อนดูบ้าง หีบหาทางเสียไปหนาหาทางให้พ้นโศก สมบัติในโลกนี้ให้ว่างถิ่มปล่อยสาง มันเป็นไฟแสงกาเผาอุลาให้วายวอด ตลอดหมดทุกสั้นขุนขาไพพ้น มันบ่เหลือยังข้างกษัตริย์ราชจอมไต แม่นไผไผกะบ่มีเหลือหรอดังเดียวกันนั่น ลูกคนใดใจต่ำทำปนปี ทรพีเลี้ยวช้ำยามมินทัน เนรคุณเลี้ยวลายกลายเป็นม่าน สร้างสุสานขุมนรกมกตนเอง ผู้ใดจำได้จำเอา มีปัญญาจำเอา อันมีปัญญาจำก็ดี เป็นคำสอน เอิ้นคนมาปฏิบัติธรรมเพิ่นว่า ตัวนี้ หลวงปู่ผางเพิ่นให้สติอยู่ทุกวันทุกวันเพิ่นเอิ้นคนมาปฏิบัติธรรม แต่ก็หาที่เปรียบบ่ได้สำหรับคนที่เอา ในมือละนิด แต่ว่าก็ทำให้ต่อเนื่อง ต้องสู้อดทน คันบ่อดทนบ่ได้เนี่ย